สุวรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัย ไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม หงไทยยันเดินคู่กัน ราชสีห์ ที่ผาดเพ่น ดูดังเป็นเห็นขบขัน ราชสีห์ที่ยืนยันท่านสองคู่ดูยิ่งยง เรือม้า หน้ามุ่งน้ำแล่นเฉยช่ำลำละหง เพียงราชาทรงองค์พระพายพายพันพยอง เรือสิงห์ วิ่งเพ่นโพน โจรตามคลื่นฟื้นฝ่าฟอง ดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแถวทองล่องตามกัน วรพุทธเจ้า เข้ามาดูแลศิลาการ โนภาภูมิบาทบุญญาดิเรก เอกรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาท ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง วังวรหฤทัย รู้จักถวายชัย ชโย
อ่ะสวัสดีนักเรียนนะคะ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม <laughs> บนนั้นร้อนไหมคะ ร้อนมากเนาะ เอ่อเห็นใจนะตอนนี้ร่มมาแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่พิธีกรจนกระทั่งจบเนาะ อ่ะเริ่มตั้งแต่ถือธงดีกว่าอ่ะ ที่อาจารย์ธินกรฝากมานะคะในเรื่องของการถือธงนะคะ นักเรียนถือธงอย่างสมความภาคภูมิใจได้ดีมากนะคะตอนเปิดฉากมานะคะ เมื่อนำไปเก็บนะคะเราก็เก็บตั้งนะคะ ให้เรียบร้อยธงต้องถืออยู่ในระดับที่สูงนะคะ คราวนี้เริ่มต้นโดย พิธีกรนะสามคน นะก็พัฒนาดีขึ้นรอบนี้นะคะมีติดขัดก็แต่เพียงเล็กน้อยนะคะดูรวมๆแล้วดีค่ะสามคนก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ ค่ะเปิดเรื่องนะ เปิดเรื่องโดยการนำธงชาติไทยนะทั้งสองผืนนะผืนใหญ่นะคะซึ่งเป็นการ create นะคะได้ดีนะคะเปิดฉากออกไปให้เห็นเรือสุพรรณหงส์นะคะซึ่งลอยอยู่กลางแม่น้ำนะคะให้เห็นได้ชัดเจนและก็มี นางฟ้านะคะ โปรยใช่ไหมคะโปรยดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะแสดงถึงฤกษ์งามยามดีนะคะตรงนี้ก็ ถือเป็น สิ่งแปลกเมื่อรอบนะคะเมื่อรอบที่เราได้ซ้อมใหญ่นะคะที่แปลกมาก็ดูตื่นตาดีนะคะนะให้เราได้ทราบว่านี่คือเป็นฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะนะคราวนี้เรื่องของการเห่ นะคะ ครูเห็นใจว่าข้างบนนั้นร้อนนะคะเสียงยังไม่ดังนะเท่ารอบที่เราซ้อมเลยนะคะเสียงยังเบาไปหน่อยรู้สึกเหนื่อยนะเสียงออกมาทราบเลยว่า นักเรียน ล้าแล้วนะ แต่ด้วยความที่นักเรียนตั้งใจมากจนเกินไปในรอบแรกนะทำให้รอบที่สองนั้น แรงที่จะออกมาเห่นะลูกคู่เสียงเบาเป็นนิดหนึ่งนะจากรอบแรกนะอันนี้ก็ เห็นใจอยู่นะคะแต่ว่านักเรียนต้องทำให้ดีนะคะ พอหลังจากจบแล้วนะคะครูธินกรฝากถึงเรื่องของการ เข้ารวมนะเข้ารวมแถวนะเท่าที่สังเกต ฝีพายนะคะลูกพายไม่ควรที่ข้ามเรือมานะคะ เห็นนักเรียนลุกขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันดีนะคะครูก็ตั้งใจดูว่านักเรียนจะออกจากเรืออย่างไรนะปรากฏว่านักเรียนก็ข้ามแคมเรือออกมาเลยนะข้ามแกลบกาบเรือเนี่ยออกมานะดูแล้วมันยังไม่ประทับใจ นะคะนะแต่ว่าในคราวต่อไปหรือคราวที่นักเรียนจะไปสร้างสรรค์งานเหล่านี้นะคะขอให้คิดถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยมันเป็นสิ่งเล็กๆแต่เมื่อเรา มองภาพออกไปรวมๆแล้วมันทำให้คะแนนเราเสียเลยนะคะเห็นภาพเราก้าวข้ามมาเนี่ยนะปริศนะคะลองสร้างสรรค์ดูใหม่นะคะก็เท่าที่รวมๆคะแนนรวมนะคะครูรู้สึกประทับใจและก็ได้ได้เกร็ดความรู้จากห้องหกทับเก้านะคะมากเลยทีเดียวและขอชื่นชมนะคะว่าเรามีความพร้อมเพรียงและสร้างสรรค์ทุ่มเทกำลังแรงใจนะคะทั้ง ทั้งห้องเลยนะเท่าที่เช็คดูแล้วไม่มีใครขาดเลยนะมีการเรียงลำดับนะคะอย่างเป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่รอบซ้อมใหญ่จนกระทั่งถึงตรงนี้นะครูคิดว่าคงจะสมบูรณ์และ perfect นะคะก็ขอปรบมือและขอชื่นชมค่ะให้กับห้องหกทับเก้าค่ะนะคะและก็ขอให้เรียนสร้างสรรค์ผลงานตรงนี้ในคราวต่อไปไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยหรือว่าวิชาอื่นๆขอให้นึกถึงเรื่องเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเมื่อเราดูรวมๆแล้วนะคะพอเหมือนที่ก้าวออกมาเนี่ยนะมันดูไม่ดีเลยนะคราวต่อไปนะนะคะให้ออกมาเป็นแถวหรืออะไรก็ได้และขอชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนักเรียนรักความเป็นไทยด้วยนะคะรักความเป็นไทยขอปรบมือให้ตัวเองค่ะนะนะ อีกข้อหนึ่งนะผ้านุ่งนักเรียนเนี่ยนะครูก็ดูว่าเอ๊ะทำไมมันหลากสีนะนะพอ จบเรื่องตรงนี้ครูถึงรู้ว่าอ้อนี่ไงนะเขาเรียงให้เป็นสีของธงชาติไทยเรียนปรบมือดังๆครั้งสุดท้ายค่ะ นะชื่นชมและให้กำลังใจค่ะนักเรียนค่ะขอขอบใจมากและสวัสดีค่ะ
อ๋อ